อ๋อสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้มาบุกรังของมงคลซาว โอ้ตู้ลำโพง อ๋อสวัสดีคนสวยสวัสดีครับ ทำอะไรกันนะ
เขาต่อเติม
โอ้
ตู้รถเอรถแห่นะ
นี่นะ
ว่าจะใส่ตู้ไม่ได้ใส่หรอกมั้ง
โอ้ นี่คือ <laughs> ฐานการผลิตมงคลซาว อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรเนี่ย ฮะ
โอ้ยปูพื้นอยู่ครับ
โอ้ โอ้โหนี่ เสียพืชเสียพืช
โอ้มาจากฝั่งไหนด้วยครับเนี่ย
นี่แหมผ่านผ่านมาก็เลยแวะมา เยี่ยมเยียน
โอ้วันนี้มัวแต่ไปธุระครับเพิ่งได้มาทำ
เออ
ครับ
อันนี้อันนี้เออ ไม่ได้เช้นขึ้นใหม่บ่
<laughs>
โอ้โหนี่
ก็ modify ใหม่ครับ
modify ใหม่
ดี ไอ วาย
รถแห่แล้วแล้วยังไงตู้เบสเพิ่ม
ก็ตู้เบสกะว่าจะข้างหน้าหกครับ
อืมหน้าหก
ครับ หลังก็ อนาคตก็หกแหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่ครบครับ ก็เลยเอาแต่ข้างหน้าก่อนพอมีก่อนครับ
อ๋อ
สะสมเรื่อยๆ
โอ้ เออออกแบบได้สวยนะเนี่ย
ครับก็
มีระบบ แล้วเครื่องปั่นนะ
เครื่องปั่นก็วางข้างหลังครับ
ใช้ตัวไหน
ใช้ตัวเบนซินครับห้าห้ากิโล
โอ้ยใช้ดีเซลได้แล้ว
ก็เรื่อยๆครับ <laughs> งบน้อยงบน้อย
อืม อ่ะยังไงไหนอธิบายให้ฟังหน่อยอ่ะเป็นยังไง
ก็
ไอ้แบบเดิมเป็นยังไงแบบเดิม
แบบเดิมก็คือเบสอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
อ่าแล้วโครงเดิมอ่ะ
โครงเดิมก็ตัวนี้แหละแต่ตัด
อ๋อตัด
ขัดตัดแล้วทำเป็นสองชั้น แต่ก่อนมันสูงสองเมตรเอ้ยสี่เมตรสี่เมตรสิบสี่เมตรยี่สิบ
อ่า อืม
แต่ก่อน <laughs> ตู้เบสผมมันใหญ่ไงไอ้ตู้ผีเสื้อนะ
เออ
เพิ่มสองชั้นมันสูงเกินก็เลย ซื้อตู้มาใหม่ก็เลย อยากได้
นี่ครับ
อยากได้เป็นสองชั้นครับเผื่อรับอิเล็กโทรนนะ
ดู กว้างๆหน่อย อ๋อมีเผื่อแสดงสดใช่ไหม
ครับ
เออนี่
เผื่อแห่สดรับแห่สดอิเล็กโทรนนี่นะ
เออเออ
ก็เลย ลองดูครับ
นี่ครับ
สักตั้ง
อย่างนี้แหละเขาเรียกมาตรฐานรถแห่ครับ
ครับ
รถแห่บ้านๆรถแห่มินิรถแห่ซาวครับ
รถแห่มินิ
โอ้นี่
ตัวนี้ก็เป็นห้องครับ
เป็นห้องเครื่องเสียง
ห้องเครื่องเสียง เพราะว่าไม่ได้ถอดกระบะออกเหมือนเขาไง
อ๋อ เออ
ว่าใส่กระบะเดิมครับก็เลย ทำห้องวางตรงนี้
อืมโอ้ทีนี้
ตรงนี้ก็เป็นวางเครื่องปั่นครับข้างหลัง
ทีนี้ใหญ่ขึ้นเลยทีเนาะใหญ่ใหญ่ แล้วก็ น้ำหนักก็คงจะเพิ่มมาอีกเนาะ
เพิ่มอีกครับ <laughs>
เอ้ยเครื่องปั่นจะเอาไหวไหมเนี่ยเครื่องปั่นกิโลหกอีก
เครื่องปั่นห้าจุดห้าครับ
นั่นแหละมันจะไหวไหมเบสถ้าเบสเพิ่ม
ถ้าถ้าถ้าไหวมันน่าไหวแค่ชุดหน้านะ
อืม
เพราะว่าถ้าเพิ่มชุดหลังมาก็ต้องน่าจะต้องหาเครื่องปั่นมาใหม่
โอ้โห เดี๋ยวค่อยเช่าของผมมาออกงานก็ได้
อ๋อไม่ยากครับ <laughs> กิโลนะครับของเสียนะ
ของผมเหรอ
ครับ
เจ็ดโลแต่ว่ามันเป็นไดนอกไง
โอ้ อ๋อ
เดิมทีก็เขาใช้ ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะ
ครับครับ กิโล
โอ้โห
อยากได้ครับ
<coughs> ทำคนเดียวบ่นี่
ตอนนี้วันนี้อยู่คนเดียวครับ ตอนนี้มันไม่มีงานอะไรแล้วก็เลย
อืม
ช่างไม่ได้มา
อ่าแล้วแล้วแล้วเวลาเอ่อ ขนวัวขนควายล่ะ
ก็ ถ้าช่วงนี้ถ้าซื้อวัวซื้อควายได้ก็จ้างรถเขามาครับ
อ๋อจ้างดีกว่าแต่ว่าช่วง
ครับจ้างรถเขาก่อน
ช่วงเมษาแล้วก็เป็นช่วงฤดูกาลแล้วแหละเนาะ
ครับใช่ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเครื่องเสียง
อ่าข้างหลังเบสเบสกี่ตัว
เอ่อทำไว้เผื่อหกใบครับเบสหก
สูงถึงถึงนั่นเลยไหมเบส
ไม่ถึงครับ ถ้าถ้าตัวถ้าไอตัวตัวที่ซื้อมาใหม่มันแค่ ถ้าสองชั้นมันหกใบมันแค่อยู่ประมาณนี้
อืม โอ้โหอันนี้อันนี้เรียบร้อยยังชุดโครงเนี่ย
ชุดโครง น่าจะ ก็เหลือแค่แปะข้างครับ ทำลาย แต่ยังน่าจะยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตัวแผ่นนั้นก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs> ก็เลยน่าจะเอาอย่างนี้แหละก่อน ออกงานก่อนครับ
ออกงานวันไหนบ้างเนี่ย
งานเฮ ถ้างานเครื่องเสียงก็มีเจ็ดเอะไรเจ็ดแปดเก้าอะ
แล้วงานแห่
เฮก็มีสิบสี่เมษาครับแต่อันนั้นเป็นสดอิเล็กโทรนงานแรกเลยนะ
อืม เหรอเหรอเออ
<laughs> สี่เมษาเงงานบวช เป็นสดอิเล็กโทรนครับ
เด็กชนทีมงานไหน
ทีมงานอาจารย์เบสครับ
เดท
อาจารย์เบส
เบส
ครับ
อยู่ไหนสุรินทร์
เนี่ยเบสบ้าน แกแกอยู่บ้านอะไรนะบ้านเซลแกบ้านได้มีได้แฟนอยู่บ้าน
โอ
ซิเมนต์มาระนะ
้ เหรอ
ที่ อ้วนๆแกขายไข่นั่นแหละ
เหรออ๋อเขาเล่นอิเล็กโทรนไปด้วยเหรอ
ครับครับเป็นเป็นทุกอย่างเลยแก
แล้วมือซอมือซอไอ้บ้านประขามบ้านขามหรือเปล่า
ครับ ทีมงานบ้านขามแล้วก็
เออ
พวก กระตรึมก็ จานุ
จานุ
นรงฤทธิ์ครับ
อ๋อ
<laughs> ก็จานอ้ำมือซอซอช่วยกัน
<laughs> รับงานยังไง
อิเล็กโทน ถ้าช่วงนี้นะเปิดตัว
ถ้าแสดงสดนะ
ครับสดอิเล็กโทนนะ
อืม
ถ้าเปิดตัวช่วงนี้ก็ประมาณ แปดพันห้าเก้าพันครับ
เหรอไม่ถึงหมื่นเหรอ
ยังยังครับเพราะว่าเรายังไม่ไม่พร้อมจริงไง <laughs> ครับก็เลยเอาไปเปิดตัวก่อนครับ
อืมเออใช่เพราะว่า ถ้าหลักถ้าหลักหมื่นนี่นะระบบ
ครับใช่ถ้าถ้าหลักหมื่นมันก็ต้องหน้าหลังพร้อมหมดครับ
เสียงระบบนักร้องอะไรก็ นักร้องต้องต้อง เคยคิดเหมือนกันที่เราทำไอ้ของเราอ่ะเคยคิดว่า
โอ้ยของเสียผมว่าเป๊ะเลยนะช่วงนั้นนะ
จะ
ผมว่าสวยมากเลยแถวเนี้ย
มันไม่มีใครได้ได้ได้ขึ้นได้ร้องได้อะไร เพราะเรา มันมันต้องหลายอย่างเนาะ
ใช่ครับโอ้เสียหลายอย่าง
เออ
ผมก็เพิ่งจัดนี่แหละ
โอ้โห ดีครับ รถแห่
แต่ก่อนก็แห่แต่เปิดซาวนะ
มงคลซาวเนาะเปิดซาว
คนซาว
เปิดซาวรับเท่าไหร่
เปิดซาวก็เริ่มต้นที่สามพันห้าครับ
สามพันห้าครับ
ครับสามพันห้าสี่พันสี่พันห้าก็แล้วแต่
อืม ไกลๆเนาะถ้าในบ้านเราก็สามพันห้าได้อยู่
ระยะไกลๆสามพันห้าครับ ครับ
แต่ถ้าไกลจากเขตเราก็ต้องเพิ่มขึ้นหน่อยค่าน้ำมันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ เอ่อมิติใหม่ของวงการ อ่ารถเครื่องเสียงนะครับ เอ่อเครื่องเสียงแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะ ไป ทำไมแต่ก่อนเราต้องยกขึ้นรถก่อนเอาไปตั้งไปอะไร
ใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้เอาไปจอดแล้วก็แค่ดึงสายไฟมาเสียบก็ใช้งานได้เลยนะครับ
เปิดเลยครับ
อ่า เอ่อมีทั้งตู้แขวนมีทั้งอะไรด้วยเนาะ
ครับนี่
มีระบบแบบสำเร็จรูปเลยก็เอาไปแบบนี้ก็อาจจะราคาพิเศษหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าแบบมีการยกการใส่นั่งร้านอะไรแล้วเนี่ยมันก็ต้องราคามันก็ต้องเพราะมันต้องใช้ลูกน้องยก
ครับ ใช่
เยอะ สะดวกสบาย แบบนี้นี่กันแดดกันฝนได้เลยครับ
ได้เลยครับ
นี่ อ่าลงทุน ยังไงประมาณ
ลงทุน อ่าแต่แต่โครงนี้มันเป็นโครงเก่านะครับ
อืม
โครงเก่ามันก็ ทำมาทำมาก็ น่าจะถึงหมื่นแล้วนะโครงเก่า
เหรอ
ครับ ว่า
อ๋อ
มันทั้งสันไทยทั้งทั้งรวมทุกอย่างนะโครงเก่านะแต่ก่อนอะ
อืม
เพราะเออเพิ่งมาทำเมื่อวานนี่ก็คือตัดโครงเก่าออกใช่ไหมครับแล้วก็ลุเอาเด็กเก่าใช้บ้างซื้อเหล็กใหม่บ้างนี่เด็กเก่า
อืม อืม เออ <laughs>
<laughs> เอาเด็กเก่าเอาเหล็กครับไม่ใช่เด็ก
เออ เออมีตกมีตก
<laughs> ยังไงก็เก็บเก็บไว้ด้วยครับมาเอกไม่โทษดิ
<laughs>
เอาเหล็กเหล็กเก่าบ้างครับแล้วก็เหล็กใหม่ก็สิบเส้น
อ่า
สิบกว่าเส้นได้นะเหล็กใหม่นะ
อ่าเออประมาณ
ประมาณเงินเป็นเงินใช่ไหมครับ
อ่า
เป็นเงินก็ ผมยังไม่ได้รวมนะ น่าจะเหยียบหมื่นครับ
เหยียบหมื่นนะหลักหมื่น
นี่ไม่นี่เท่าที่เห็นเลยนะครับ
ก็โหเป็นหมื่นแล้วเนาะ
เหล็กเก่าด้วยแหละ
เออ ถ้าอยากดีถ้าให้สวยๆหน่อยเหล็กกำมะไนเนาะทุกวันนี้สวย
รวมค่าช่าง ครับอันนี้ก็เหล็กกำมะไนแหละครับเห็นไหม
อ๋อแต่ว่าทาสี
ทา ทาสีไปไม่ค่อยติดเลย ก็เลยเอาแบบ
อ๋อ
เอาไปก่อน
ไม่ไม่เอากำมะไนเลยขาวๆเข้ากับรถเลย
อ๋อ
บรอนเลย
ตอนแรกว่าจะเอากำมะไนเอากำมะไนทั้งหมดแต่เพราะว่าเหล็กเหล็กเก่ามัน มันมีไอ้สนิมมีอะไรบ้างแล้วไงครับก็เลย
อ๋อสี อ๋อนี่ครับเหล็กเก่า
<laughs>
นี่นี่คือฐานการผลิตครับ เอ่อใช้รถกระบะรุ่นไหนนี่
เออเป็นนิสสันฟรอนเทียครับ
แต่ว่าเพลาลอยแล้วนะครับ
เพลาลอยครับ
เพลาลอยแล้วบรรทุกน้ำหนักประมาณกี่ตันนี่
สี่ตันได้ครับ
สี่ตันได้เลยครับนี่ครับมงคลซาว เอ่อถ้ามี เอฟ ซี สนใจอยากจะ ติดต่อบอกว่าไม่หาช่างยากเหลือเกินทำแบบนี้เนี่ยอยากทำให้นี่ติดต่อได้เลยเนาะ
ได้เลยครับ
เออติดต่อ
มีทีมงานช่างอยู่ครับ
มีทีมงานช่างทำแบบนี้เลยนะครับถ้าใครแบบเอารถมาให้ทำนี่
ครับผม เอายังไงก็ได้ครับเอาเลือกแบบมาเลยก็ได้ครับ
เลือกแบบมาแล้วก็มาคุยราคาว่าจะเอายังไงเนาะนี่ครับ
ใช่ครับ ราคากันเองแน่นอน
ยังไงก็ติดต่อที่เซียนนุ้ยได้เลยครับผมนะ
ได้ครับติดต่อเสียงนี้เลยครับ
อ่าถ้าสนใจยังไงเอ่อชุดโครงแบบนี้แหละนะครับ เอ่อชุดรถแห่มินิซาวนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปถึง เอ็ก ซาวครับ อยู่ที่เอ่อมงคลซาวที่ก็รับทำครับผม
ทำได้ครับ
เอ่อราคามิตรภาพครับไม่แพงนะครับพูดคุยกันได้
ใช่ครับ รากหญ้าแน่นอนครับ
รากหญ้าครับ รากหญ้าเรียกว่า
เข้าใจทีมงานรากหญ้า
เอ่อ รับทำด้วยครับ รับทำออกแบบมานะครับ
ครับผม
ถ้าแบบนี้นี่ก็คุยราคากันได้ครับนะ เออใช้นิสสันโปรบ่
อันนี้นิสสันฟรอนเทีย
ฟอนเทียฟอนเทีย
เจ็ด
อืม
เครื่องสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดนี่น่าจะสบายสบายครับ
ครับ
แล้วจะขึ้นตู้วันไหนนี่
อ่าขึ้นตู้น่าจะหลังพรุ่งพรุ่งนี้ต้องไปออกงานก่อนครับ
ออกงานเครื่องเสียง
ครับผม แล้วก็เก็บเครื่องเสียงก่อนแล้วก็จะ
อืม เอาเดี๋ยวยังไง เอ่อได้ขึ้นตู้ยังไงก็เดี๋ยวมา เอ่อมาถ่ายทำนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ครับ
ก็นี่ รถแห่มินิครับ ทีมงานมงคลซาว
ครับ
อยู่ที่บ้านอะไร
อ่าอยู่ที่บ้านตาสะดำน้อยครับ
อำเภอ
ตำบลบ้านเปลืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นี่ครับก็ เอ่อใครที่กำลังมองมองอยู่ครับ ธุรกิจ เป็นธุรกิจเนาะเป็นธุรกิจ
ธุรกิจ
บ้านๆเราธุรกิจ
ใช่
เอ่อ ระบบเสียงนะครับ
ครับ
ก็
คนขายเสียงครับ
คนขายเสียงเนาะ
<laughs>
<laughs> เอา อ่ะติดตาม YouTube ช่องน้องด้วยครับ ชื่ออะไรนะ
อ่า YouTube ช่องมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ
โอ้โหนี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ฝากกดติดตามกันด้วยครับ จะได้มี
สำหรับถ้า Facebook ก็
เอ่อแฟน เอฟ ซี
มงคลซาวครับ Facebook
นี่ครับ Facebook ก็มงคลซาวครับผมยังไงก็ไปติดตามไปนะ
ครับ
ก็ตามนั้นเลยครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจบไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมติดตามคลิปตอนต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ